สวัสดีค่ะ พบกับชีวาแพล้นท์อีกแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ ก็จะตัดกุ้งค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดูนี่ อันนี้มีกุ้งด่างของเรานะคะ ก็ค่อนข้างรากเยอะแล้ว นี่ รากเห็นไหม รากอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อยาวแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ารากเขาเริ่มยาวพอที่จะตัดได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะคะ อยากจะให้ชัวร์ต้องรอให้รากจิ้มลงไปในดินก่อนนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ เดี๋ยว หามุมก่อน นี่นะคะ อย่างเช่นแบบรากเขาที่แบบเส้นนี้ที่ลงไปหากินในดินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตัดเส้นเนี้ย โอกาสรอดเยอะค่ะ แต่อันนี้เราก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกรองน้ำไว้เหมือนเดิมตามสูตรของเราเนาะ อันนี้น่าจะเอา ใบนี้ด่าง ใบนี้ไม่ด่าง ใบนี้เราตัดขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่า เราจะมีโอกาสลุ้นตาใหม่ที่ทำให้มันอาจจะขึ้นมาเป็นใบด่างอีกได้ค่ะ ตอนนี้ก็จะลองตัดดูอันนี้เดี๋ยว ถ้าตัดลุ้นตาเนาะก็จะเอายอดแค่สองใบ สองใบหลอดเท่านั้นพอค่ะ เอาละค่ะ ตัดเลยแล้วกัน มองเห็นเปล่าไม่รู้ ข้อนี้นะคะ ไหน ใบก็บางเหลือเกิน อ่ะ นี่ค่ะ ข้อนี้ เดี๋ยวจะตัดข้อนี้ค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ มีดโกน แล้วแต่ใครถนัดนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นของพี่ก็จะ ถนัด มีดโกน แล้วก็ตัดครึ่งเอา แล้วก็จับแบบถนัดมือค่ะ นี่ได้ละ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ หลุดแล้วนะเนี่ย นี่ได้แล้ว รากเขาก็ ค่อนข้าง รากหากินแล้วค่ะ อันนี้ก็รอดละ สองใบนะคะ นี่ มันก็เป็นแบบนี้ สองใบ หนึ่งหลอด หลอดก็คือใบใหม่ที่กำลังจะกางนะคะ แล้วก็รากค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ แล้วก็ ต้นที่ตอกับที่ยอดตรงแผลนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เหมือนเดิม ปูนแดงค่ะ ปูนกินหมาก ทาด้วยปูน เพื่อไม่ให้แผลเขาแบบติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ล้าง แล้วก็ไอ้นี่เลย ส่วน จริงๆแล้วกุ้งเนี่ย มันตัดวางข้อได้นะคะ วางข้อก็หมายถึงแบบหนึ่งข้อหนึ่งใบ เพราะว่าใบหนึ่งอ่ะเขาจะมีตาเกิดหนึ่งตา เป็นตาใหม่ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่รีบเนาะ เราก็ยกยอดอย่างเดียว แล้วก็ ปล่อยให้ตาเนี่ยเขาอยู่กับต้นที่มีรากเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ รอให้เขาตาปูดก่อน แล้วเราก็ค่อยตัดวางข้ออีกทีค่ะ เพราะว่า มันจะเร็วกว่า โอเคนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาต้นนี้เก็บละเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราปลูก ได้แล้วหนึ่งยอดนะ โอเคค่ะ มาพบกับต้นที่สอง ต้นเนี้ยเป็นต้นใหญ่มาก นี่ น้องกุ้งยักษ์ของเรา แต่ว่าอันเนี้ยคือเรายกยอดไปแล้ว เหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ ว่ายกยอดไปก่อนแล้ว ที่ ตาที่เหลือนะคะ มันอยู่กับรากของที่ต้นมันเนี่ยมันจะโตเร็วค่ะ ก็เลยทิ้งไว้นะคะ นี่อันนี้เขาโตมาได้ขนาดนี้แล้ว ก็เลยจะตัด วางข้อเขาค่ะ ข้อละหนึ่งใบ น่าจะเอาสองใบนะคะ วันนี้ เดี๋ยวลองดูกันค่ะ มา ข้อยาวๆ ลากลงดินแล้วเนาะ นะ มากันเลย โอ้โห อันนี้มีรากยาวมาก เส้นสองเส้นน่ะ เอาเลยนะคะ ตัดแล้ว เหมือนเดิมค่ะ จับมีดให้ถนัดมือ เลือกมีดที่เราถนัดอะค่ะ ก็ลองดู ว่ามันจะถนัดแบบไหนก็แล้วแต่คนเนาะ แต่มีดโกนเนี่ยมันจะคมดีค่ะ เวลาหั่นมันง่าย แต่ก็ต้องระวังอีกอย่างนึงคือมันคมมากแล้วมันจะไปบาด รากอีกเส้นนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน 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 อืม อันนี้ต้องใช้ความ พยายามนิดนึง อันนี้ตัดยากนะเนี่ย ต้นมันใหญ่อะค่ะ ก็แบบ พอต้นมันแก่แล้วไม้มันเนื้อไม้มันก็แข็ง โอเค นิดเดียว อีกนิดเดียวหลุดแล้ว หลุดยังนะ หลุดแล้ว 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 โอ้ย ลุ้นค่ะเวลาตัดไม้ เอาละค่ะ ทีนี้ก็ค่อยๆดึง ว้าย รากหัก ระวังนะคะ เพราะว่าราก อ้า รากยาวๆเนี่ยค่ะ มันหักได้ เสียวมากค่ะ ถ้ารากหัก แต่อันนี้เขามีสองเส้นเนาะ ต้องระวัง ก็ต้องดูแลรากเขาให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้ารากหักไปนี่ก็คือ รากหากินของน้องอะเนาะ เออ โอ้ย อันนี้รากเขาแบบ เราปล่อยให้ลงดิน นานมาก มันก็เลยยาว อย่างเงี้ย ถ้าแบบ น้องรอดแน่นอนค่ะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วง ลง พอเปลี่ยนกระถางใหม่น้องก็หากินเลย แต่จะยากนิดนึงเรื่องเอารากออกเนี่ยแหละค่ะ รากเขาแบบ นี่คือตัวอย่างรากขาด พระเจ้า เอานี้แล้วกัน โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อืมทำรากน้องขาด โอ้ลูกอะ โอเคอย่างน้อยก็ยังเหลือรากเส้นนึงค่ะนี่ อืมดูนะคะนี่รากเขายาวมากนี่ โอ้โหสวยมากค่ะ แต่หักไปเส้นนึงอ่ะเสียดาย โอเคเกือบลืม เสียใจจังเลยทำรากหักโอเคไม่เป็นไร สู้ๆนะลูก โอเค แล้วก็ใต้ปูนเนาะ เหมือนเดิม โอเคค่ะมาปลูกกันนะคะ ที่จะปลูกนะคะก็คือเตรียมดินแล้วเมื่อกี้พี่ผสมดินแล้วเนาะ ก็จะเป็นมะพร้าวอย่างที่บอกไว้อะค่ะมะพร้าวดินแล้วก็เพอร์ไลท์ปุ๋ย มูลไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่อันนี้คือยอด ข้อที่เราตัดเนาะก็เอาลงกระถางเลย ระวังรากด้วยนะคะก็ม้วนม้วน ม้วนม้วนรากเขาให้ลงไป น้องก้ามกุ้งด่างอืม เรียบร้อยก้ามกุ้งด่างของเราปลูก อันนี้ก็จะปลูกลอย ใบเดียวมันก็จะอยู่ยากหน่อยนะคะที่จริงมันต้องมีไม้ค้ำ ก็ใช้ไม้ค้ำได้ แล้วแต่นะคะว่าเราจะใช้ไม้ค้ำเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นไม้ กับลวด ค้ำไว้ ไม่ให้เขาโยกเยกค่ะรากเขาจะได้ไม่เคลื่อนเนาะ เดี๋ยวรากเดินเอาละ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ สวยมากนี่ดู นี่ค่ะโอเคค่ะ ตัวอย่างนะคะแล้วเดี๋ยวถ่ายปลูกทุกต้นเสร็จแล้วจะถ่ายรวมๆให้ดูค่ะ